สวัสดีจ้า นี่อันทอดน่องไก่กระเทียมจ้ะ กินกับข้าวเหนียวเนาะ บ่ได้ถ่ายตอนหมัก ให้เบิ่งเด้อค่ะ ถ้าบ่มีหยังหลาย ก็ใส่น้ำมันหอย หนึ่งช้อนซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน ผงนัว หน่อยหนึ่ง น้ำตาลทรายหน่อยหนึ่ง เอาตามเฮากินล่ะค่ะหมัก แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบแล้วก็กระเทียมพริกไทย มีส่ำนี้ล่ะค่ะ ทอดง่ายๆสไตล์บ้านๆเนาะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ เอาก็คนมันไปเรื่อยๆมันสิได้ อันเหลืองสม่ำเสมอสวย สม่ำเสมอเนาะ ออกมาสิได้เหลืองงาม คนไปเรื่อยๆพี่น้อง ไฟกลางๆเด้อ ไฟแห้งเนี่ยมันสิไหม้ก่อนสุก มันก็คนไปเรื่อยๆบ่โดนหรอกยี่สิบนาทีก็เหลืองแล้วจ้ะ นี่ก็ใกล้สิได้ที่แล้ว ทอดให้ ให้หลานกินเนาะ หลานมัก ให้มันเหลืองอีกจักน้อยหนึ่งก่อน ก็คนดูๆมันสิได้เหลือง สม่ำเสมอ สีสันออกมาก็สีเหลืองอุ้ยหุยเป็นตารับประทาน น่องไก่ทอดกระเทียม นะคะ เราตำกระเทียมพริกไทยแค่นี้แหละค่ะบ่มีหยังหลาย ทำง่ายๆสไตล์บ้านๆ บ่มีสูตรตายตัวเด้อจ้ะ คั่วกันน้อยๆค่ะพี่น้อง มันบ่สะดวก ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่ง คั่วก็บ่งาม อย่าไปมองครัวเด้อพี่น้อง มองมองอาหารนี่จ้ะ เหลืองได้ที่แล้วเบิ่งตอนตักขึ้นเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้อ่าน่องไก่เฮาก็เสร็จ ทอดเสร็จแล้วเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ข้าวเหนียวแล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มง่ายๆ พริกน้ำปลา เปรี้ยวๆเนาะจ้ะเนาะ กินง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากพี่น้อง ข้าวเหนียวเฮากับข้าวเหนียวไหม้ห่อนๆพี่น้อง หอมอร่อย คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนจ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณย่านำเด้อจ้าเด้อ ผู้เฒ่าเฮ็ดก็ได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาติดตามชม เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีจ้าเพื่อนๆสุผู้สุคน บายบาย